สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับสาวอิ๋วคนตัวกลม Channel อีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวอิ๋วพามาแบบเป็นกระด้งเป็นถาดเลยจ้ะ สาวอิ๋วตำถาดจ้ะมื้อนี้ อยากกินแห้งอยากกินแบบหลายๆอย่างแบบนี้มาด้นแล้วจ้ะ ทอดเห็ดสาวอิ๋วไปได้เห็ดเข็มทองมาจ้ะพี่น้องถืกแฮงอยู่ตลาดนัดมื้อวานสาวอิ๋วก็เลยจัดเลยจ้ะนี่แพ็คละห้าบาทจ้ะอันนี้คือห้าบาทนี่สาวอิ๋วทอดนี่นี่นี่คือแพ็คหนึ่งจ้ะคุ้มแฮง มีกุนเชียงทอดนำจ้ะ แล้วก็มีหมูกระเทียมจ้ะมีลูกชิ้นมีแหนมหมูมีไข่ต้มหนึ่งฟองแล้วก็มีขนมจีน มีผักกาดหินแล้วก็ผักหนอกหรือว่าใบบัวบกจ้ะ มีข้าวเหนียวนำนิดนึง แบบน่ารักน่ารักมาจ้ะแซ่บๆน้ำสาวอิ๋วโอ้น้ำลายแตก จัดแบบเผ็ดๆเลยจ้ะสาวอิ๋วได้บุกฮุงเฮิมมาก็เลยตำเลย มาจ้ะแซ่บๆเอาอย่างก่อนดีเนาะขอเห็ดก่อนจ้ะ อยากกิน คำใหญ่ๆไปเลย หยุมเลยจ้ะที่นี่ เข้าปากหลุมบ่น้อ อืม แซ่บเด้อจ้ะ นัวแห้ง กุนเชียงเนี่ยจ้ะที่นี่ กุนเชียงก็แซ่บ สาวอิ๋วขูดเส้นยาวๆ สิได้นุ่มง่ายๆ อุตส่าห์พาหนีมาตั้งบ่ไกลหนึ่งแมงวันยังตามมาอยู่จ้ะอยู่กลางทงเลยเด้อจ้ะนี่ ลูกชิ้นหมูทอดจ้ะ กินวนรอบนึงก็เกือบอิ่มแล้วจ้ะ ของหลายอย่างแห้ง พามาแบบจัดหนักจัดเต็มเลยจ้ะมื้อนี้ ผักกาดหินจ้ะ สาวอิ๋วซื้อมามันละห้าบาทเดี๋ยวบักหลายหนึ่ง ผักหนอกดูว่าใบบัวบกจ้ะ มื้อนี้มากับบรรยากาศข้างต้นบกม่วงจ้ะฟังฟังต้นบกม่วงข้างพูนเป็นสระน้อยจ้ะ บรรยากาศลมเย็น บรรยากาศดีแห้งจ้ะ แต่ว่าโพนนี่อยู่กลางทุ่งนาเลยจ้ะ อืม กินข้าวก่อนเนาะเดี๋ยวตบท้ายด้วยขนมจีน ไข่ต้ม สาวอิ๋วต้มไข่แบบ คล้ายๆไข่ลวกเลยจ้ะ อืม เอาขึ้นจากน้ำส้มตำนะ เดี๋ยวเอาขนมจีนไปจิ้มง่ายๆ สาวอิ๋วใส่บักนาวหลายแฮง ใส่ไปสองหน่วยเลยจ้ะ แต่ว่ามันหน่วยบ่ใหญ่ โอ้ ลมพัดมา เย็นเลยจ้ะ ผักกาดหิน กลิ่นมันจะฉุนๆคือกันกับ ผักเอ่อคือกันกับวาซาบิเลยจ้ะ อืมกรอบกรอบอวบอวบจ้ะ สาวอิ๋วเริ่มอิ่มแน่แล้วจ้ะพี่น้อง แซ่บคักขนาดเลยจ้ะ เผ็ดคักเลย เดี๋ยวเอาไว้ต่อรอบบ่ายจ้ะ ตอนนี้เที่ยง เดี๋ยวให้เซาเผ็ดก่อน คันพี่น้องมาคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวอิ๋วนำแน่เด้อจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจ้าสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ไว้พ้อกันคลิปหน้าจะว่าสาวอิ๋วสิพามากินหยังแซ่บๆนำกันอีก สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า